เบนซ์ พริกไทยตกใจ หลังรู้ความสัมพันธ์ไฮโซปอและกติก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายตนุภัทร เลิศทวีวิทย์ หรือปอ นายไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์ หรือโรเบิร์ต และนายนิทัศน์ กีรติสุทธิสาธร หรือจ๊อบ ได้เดินทางมาร่วมพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดา ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพซึ่งไฮโซปอได้เดินไปนั่งลงกับพื้น ก่อนจะสวมกอดแม่ของแตงโม ก่อนจะลุกขึ้นและมอบช่อดอกไม้ และไหว้ทักทายคุณแม่แตงโม โดยมีต่อยดายศ พี่ชายของแตงโม และอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ ศาสนาจารย์ผู้ประกอบพิธีไว้อาลัยให้การต้อนรับ ก่อนที่ปอโรเบิร์ตและจ๊อบจะไปนั่งยังที่นั่ง ซึ่งจะให้อยู่ในบริเวณที่จัดงานทั้งนี้ในวันนี้ ซึ่งเป็นวันแรกของพิธีไว้อาลัยของแตงโมนั้น กติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม ได้เดินทางมาพร้อมช่อดอกไม้ตั้งแต่ช่วงบ่าย ใช้เวลา สิบห้า นาที ก่อนจะเดินทางกลับทันที เหลือเพียงนายวิสาพัฒน์ มโนมัยรัตน์ หรือแซน หนึ่งในห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ทที่ยังไม่ปรากฏตัวในงานไว้อาลัยโดยหากย้อนกลับไป หลายคนอาจสงสัยความสัมพันธ์ของกระติกและไฮโซปอว่าตกลงแล้วเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้มีสำนักข่าวชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ของทั้งคู่ โดยได้บอกว่าทั้งคู่เคยคบกันเมื่อตอนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ โดยมีช่วงเวลาสั้นๆ หก เดือนที่ทั้งคู่ได้คบกันล่าสุด ดาราหนุ่มบีมสรัญยู มีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์ พร้อมเล่าถึงสาวเบนว่า ไม่รู้มาก่อนว่าคุณปอไปล่องแม่น้ำกับคนพวกนั้น ซึ่งคนเป็นภรรยารู้ถึงกับตกใจและตั้งตัวไม่ทัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม